บล็อกตัวผู้บล็อกตัวเมียแกนกลางรัดพระ คืออะไรสำหรับมือใหม่เริ่มต้นเลี่ยมพระคลิปนี้มีคำตอบติดตามชมกันครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้ผมจะมา เรียนรู้แล้วก็แนะนำในการออกแบบ พระเหรียญ ที่สำหรับมือใหม่เริ่มต้นหัดเลี่ยมพระนะครับ เรามาเรียนรู้พร้อมกันครับ คลิปนี้ดูแล้ว ออกแบบได้ เลี่ยมพระได้เลยครับออกแบบ ฝาหน้าฝาหลังออกแบบ แกนรัดพระนะครับ สำหรับ พระเหรียญแนะนำให้เป็นพระเหรียญนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัด หัดเลี่ยมนะครับ จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันครับ ถ้าไม่ชมวิดีโอนี้ถือว่า พลาดครับผม สำหรับมือใหม่นะครับแนะนำให้เป็นพระเหรียญ ทรงกลมหรือว่าเสมาอะไรก่อนก็ได้ครับ มันจะง่ายสำหรับการเรียนรู้นะครับ ไปครับ เราไปถ่ายรูปสแกนพระกันแล้วก็ออกแบบกันครับผม มาครับเครื่องสแกน เปิดโปรแกรมสแกนข้างในครับ ดูตัวอย่าง รอแป๊บนึงเพราะว่าผมเพิ่งเปิดเครื่องเนาะ พอเราได้รูปพระมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการสแกน เอาแค่ ตำแหน่งของพระนะครับที่เราสแกนไว้ผมจะไม่พูดถึงโปรแกรมเรื่องของโปรแกรมที่ผมใช้แล้วก็เครื่องที่ผมใช้นะครับเพราะว่าโปรแกรมกับเครื่องเนี่ย พี่ๆพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ก็คงจะแตกต่างกันไป เรามาพูดถึงการออกแบบ ทรงเหรียญแล้วก็บล็อกตัวผู้ตัวเมียคืออะไรแกนกลางรัดพระเราจะออกแบบยังไง มานี้เนาะแล้วก็จัด ตำแหน่งเหรียญ ให้มันแบบตรงนิดนึง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาออกแบบด้วยกันครับผม พอเราสแกนพระจัดตำแหน่งพระเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำเส้น อันนี้เป็น เส้นแกนกลางรัดพระนะครับ อ่ะเปลี่ยนสีนิดนึง จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ แนะนำว่า แกนกลางรัดพระเนี่ย เราควรที่จะ ให้เส้นที่เราจะตัดเนี่ย อยู่ในเส้นข้างใน ขอบพระนะครับเพราะว่าเวลาตัดมาเนี่ยเราจะได้เผื่อ เลเซอร์ที่ตัดเนี่ย เราต้องเผื่อไว้ไม่งั้นถ้าเราทำขอบ แกนกลางรัดผ้าเนี่ยให้พอดีกับผ้าเนี่ยเวลาตัดมามันจะออกมันจะหลวมครับ จะรัดผ้าไม่อยู่ครับผม แนะนำให้เอามา เข้ามาเส้นข้างในนิดนึง ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หู อ่า แกนกลางรัดผ้านี่สำคัญยังไงก็คือ ผ้าเนี่ยต้องมีแกนกลางเนาะเวลาเราจะเลี่ยม เพื่อ ที่จะยึด เหรียญผ้าเราเนี่ย ไม่ให้หลุด เวลาเราเลี่ยมเสร็จเนาะ เป็นเหรียญกลมนะครับเพื่อจะ ง่าย ต่อการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สิ่งที่สำคัญคือ เราต้อง จัดผ้าเนี่ย ให้มันตรง ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเบี้ยวไปแล้วไม่เป็นไรครับแล้วก็มา จัดผ้าใหม่ ให้มันตรงเนาะ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เส้นจะอยู่ในขอบข้างในนะครับ พอเราได้เส้นแกนกลางรัดผ้าแล้วเนี่ย บล็อกตัวผู้ตัวเมียคืออะไร อย่างนี้ครับผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ บล็อกตัวผู้ก็คือ บล็อกที่อยู่ข้างใน ที่เราจะใช้กด แบบ ฝาหน้าฝาหลังนะครับ บล็อกตัวเมียก็คือ บล็อกที่อยู่ข้างนอก ที่เราใช้กดฝาหน้าฝาหลังเหมือนกัน ผมแนะนำให้บล็อกตัวผู้เนี่ยห่างออกจากเส้น ที่แกนกลางนะครับ แกนกลางตัวเนี้ย แนะนำให้ห่างออกมา จากเส้น ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะ เพื่ออะไร ก็คือตัวนี้จะเป็นบล็อกตัวผู้ของเรานะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึงจะได้เห็นชัดเนาะ เนี่ยเส้นสีส้มนะครับ ตัวเนี้ยจะเราเราจะตัดเป็นบล็อกตัวผู้นะครับ ห่างออกมาจาก แกนกลางเนี่ย ศูนย์จุดห้า มิล ก็ประมาณครึ่งมิลนะครับเพื่อไม่ให้เวลาเราเดินน้ำยาเนี่ย น้ำยามันจะเข้าไปในแกนแกนกลาง แล้วก็ เข้าไปในขอบเหรียญของพระลูกค้าได้นะครับผม แล้วก็แนะนำให้ มือใหม่ที่หัดเลี่ยมนะครับ ตัวเนี้ย ผมจะทำบล็อกตัวผู้ยกขึ้นไปเว้นห่วงเหรียญไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำยาเข้ามาในตัวพระนะครับเหรียญพระ ผมก็จะยกขึ้นไปนะครับให้มันเว้น ห่วงข้างบนเอาไว้ อ่าประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นทรงเหมือนทรงรีเนาะทรงหยดน้ำ เพื่อเราเนี่ยจะได้เดินน้ำยาแบบ ได้สะดวกแล้วก็ ไม่เข้ามาในตัวพระนะครับ อ่าประมาณนี้ ตัวนี้เราได้บล็อก บล็อกตัวผู้แล้วคือเส้นสีส้ม เดี๋ยวผมรวมเส้น อ่าแกนกลางก่อน ปึ๊บอ่าแกนกลางรัดพระแล้วก็จะประมาณนี้ คือเส้นสีน้ำเงินนะครับแกนกลางรัดพระ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับผมจะให้ดู ตรงนี้เราจะทำแกนกลางรัดพระก็คือเส้นสีฟ้าเนาะเส้นสีส้มก็คือบล็อกตัวผู้ เราก็จะเจาะรูตรงกลางเพื่อจะให้ ปั๊มเนี่ยทำงานเป่าลมขึ้นมาเพื่อให้ดันฝาหน้าฝาหลังนูน ต่อไปเราจะมาทำ เส้นสีแดงก็คือ บล็อกตัวเมียครับ แนะนำว่า เราใช้แผ่นฝาหน้าฝาหลังหนึ่งมิลนะครับ หนึ่งมิล เราก็จะมีช่องไฟเนี่ยที่สำคัญเนี่ยจะเราต้องทำช่องไฟจากบล็อกตัวผู้กับบล็อกตัวเมียเนี่ยให้ได้หนึ่งมิล ก็คือ ขนาดเนี่ยมันจะเหมาะกับการ ที่เราจะกดฝาหน้าฝาหลังระยะห่างของมันนะครับ มันจะเป็นขอบสันตั้งขึ้นไม่แบนเกินแล้วก็ไม่ฟิตถ้าเรา แบบ ต่ำกว่าหนึ่งมิลอย่างเงี้ยมันก็บล็อกตัวผู้เนี่ยมันจะฟิตไปเวลาเรา เอาบล็อกออกจาก ฝาหน้าฝาหลังเนี่ยจะออกยากนะครับ อ่ะเข้าใจนะครับก็คือ เราได้บล็อกตัวผู้แล้วมาทำบล็อกตัวเมีย ให้ขยายออกไป ประ ประมาณ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับเพราะว่าเผื่อเวลาเลเซอร์ตัดเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นนิดนึงมันก็จะได้ประมาณหนึ่งมิลพอดีนะครับ ปึ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะเป็น บล็อกตัวเมียของเรานะครับเราเปลี่ยนเป็นสีแดงนิดนึงเพื่อจะได้ดูง่ายเนาะ ตอนนี้เราได้แกนกลางรัดพระ บล็อกตัวผู้บล็อกตัวเมียแล้วนะครับ ต่อไป ก็คือ เส้นที่ เราจะตัดเนี่ย เราจะตัดพระนะครับ ขอบพระที่เรา เดินน้ำยาเสร็จแล้วเราจะเอามาตัดเราก็ต้องทำเส้นออกไปอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็แนะนำว่า ให้ขยายไปประมาณสามมิลนะครับ ขอบก็กำลังจะพอดีนะครับประมาณนี้ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับหรือจะเอาเล็กกว่านี้ก็ได้สูง สองจุดแปด อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับแต่ว่าผมจะใช้สามมิลนะครับ เราได้ขอบพระแล้วที่เราจะตัด ต่อไปเราจะทำห่วง ห่วงหูนะครับ อันนี้คือ มีมีหูอยู่แล้ว ผมจะทำเป็นหูแหลมเนาะ เขาเรียกหูใบโพหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ เราก็ยกมาใส่เลย โปรแกรมนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับก็คืออันนี้เรามาเรียนรู้ในการทำบล็อกฝาหน้าฝาหลังแล้วก็การตัดตัวพระนะครับ ตัดขอบพระนะครับ เนี่ยได้หูแล้ว ปึ๊บทรงก็จะประมาณนี้หยดน้ำแล้วก็หู ปึ๊บฝาไว้กด ก็คือบล็อกตัวเมียนะครับ วงกลมตัวนี้เราจะ ยกขึ้นมาเพื่อ ใช้เป็น ใช้เป็นตัว มาร์กจุดฝาหน้าฝาหลัง เพื่อให้เราแบบ ประกบฝาหน้าฝาหลังให้มันมันพอดีกันเนาะให้มันตรงกัน แล้วก็ ตัดเป็น วงกลมไว้เลยเราจะได้เอาปากกามาร์กได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เราก็ยกออกมา เนี่ย เราได้ละ เราได้ชุด แกนกลาง บล็อกตัวผู้สีส้มบล็อกตัวเมียสีแดง ขอบ ตัดพระ ตรงขอบสีดำนะครับแล้วก็ห่วงหู ทีนี้ เราจะ มาทำขอบแกนกลางรัดพระนะครับ แนะนำให้ห่างออกไปจากเส้นสีดำที่เราจะตัดขอบพระเนี่ยประมาณสามมิลถึงสี่มิลนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ รูมันไม่ถึงเนาะเราก็ยกขึ้นไปนิดนึง เพื่อเราจะได้ mark ได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันสีฟ้าแล้วกันนะครับ เราก็ได้แล้วครับชุด ชุดนี้แกนกลาง รัดพระก็คือสีฟ้า พวกนี้เราลบไปเนาะ สำคัญก็คือ mark ตรงนี้นะครับ mark ตัวเนี้ย เราเอาไว้ เราเอาไว้ mark เพื่อจะให้ประกบ ฝาหน้าฝาหลังให้ ให้เท่ากันนะครับ ไม่บิดเบี้ยว อ่า ได้แล้วครับ แกนกลางรัดพระ ตัวนี้เราก็ลบออกเลย เราเอาแค่ ตัวสีแดงก็คือ ขอบ บล็อกตัวเมียนะครับเหลือไว้แล้วก็ ส่วนที่เราจะตัด ตัดตรงขอบพระเนาะ ประมาณนี้ ตัวนี้เราลบไปนะครับ บล็อกตัวผู้ก็คือสีส้มนะ สีฟ้าเราจะลบไป อันนี้เรามาทำบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับ อ่า เราได้แล้วบล็อกตัวผู้ก็คือ ตัว วงกลมสีดำแล้วก็ ตัวเส้นสีส้มนะครับอันนี้ก็คือบล็อกตัวผู้ เราก็จะมาตีกรอบ เส้นเพื่อจะตัดเป็นบล็อกตัวเมีย ก็มันมีอยู่แล้วนะก็ยกตัวนี้มาเลย ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอามาใส่ตรงตรงที่เราจะตัดบล็อกเลยครับปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับก็คือตัวเนี้ยสีส้มเนี่ยกับวงกลมข้างในก็คือบล็อกตัวผู้สีแดงกับ กรอบสีดำข้างนอกเนี่ย ก็คือบล็อกตัวเมีย จุดวงกลมก็คือ เราจะตัดไว้ mark เวลาเรากดฝาหน้าฝาหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนรูปหล่อเนี่ยผมจะมาทำอีก อี พี หนึ่งแล้วกัน เพราะว่ารูปหล่อเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เราต้องวัดขนาดว่า ความหนามันเท่าไหร่ แล้วก็เราต้องใช้ บล็อกเนี่ยหนาเท่าไหร่ เนาะแล้วก็แกนกลางเนี่ยหนาเท่าไหร่ อันนี้ เอาแบบเรียนรู้กันไปแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน พระเหรียญนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เราต้องมาดู พระเหรียญเราเนี่ยว่ามันหนาขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่หนาเท่าไหร่ก็จะผมจะใช้แกนประมาณ สองจุดห้า มิลถึงสามมิลนะครับก็กำลังเหมาะถ้าสองมิลจะฟิตเกินไป มันจะพอดีเกินไปน้ำยามีโอกาสที่น้ำยาจะวิ่งเข้าเหรียญพระได้ง่ายกว่า ก็แนะนำให้ใช้ ให้มัน แผ่นแกนกลางเนี่ย ให้มันใหญ่กว่าขอบเหรียญนิดนึงนะครับ ขอบเหรียญตัวนี้ก็ประมาณสองมิลเนาะเราก็ใช้ สองจุดห้า ถึงสามมิลครับอ่ะ ไปครับไปตัด แกนกลางรัดพระแล้วก็ บล็อกตัวผู้ตัวเมียกัน ได้แล้วครับ บล็อกเนี่ยบล็อกตัวเมียเนี่ย เราจะใช้แผ่นสามมิลนะครับทำเป็นบล็อกตัวเมีย ส่วนบล็อกตัวผู้เราจะใช้สองมิลนะครับเพื่อไม่ให้มันนูนสูงเยอะเกินไปนะครับโอเคครับไปตัดกันเลย โอเคครับ เราก็ได้มาแล้วครับ บล็อกตัวเมีย ก็คือตัวนี้เราจะเอาไว้ mark นะครับ จุดที่เราตัดวงกลมเล็กๆเอาไว้ mark เวลาเรากดฝาหน้าฝาหลังแล้วก็ประกบฝาหน้าฝาหลังเข้ากับแกนกลางนะครับ โอเคครับมาตัดบล็อกตัวผู้กันครับใช้สองมิลนะครับ โอเคครับ เราได้บล็อกตัวผู้แล้ว ประมาณนี้เนาะ บล็อกตัวผู้ที่เราออกแบบไว้นะครับ แกนกลางรัดผ้านะครับผมจะใช้เป็น สองจุดห้า มิลนะครับเพราะว่าพระเนี่ยมันหนาประมาณสองมิล โอเคครับ เราก็ได้แกนกลางรัดพระมาแล้ว สองจุดห้า มิล รวมทั้งบล็อกตัวเมียบล็อกตัวผู้นะครับ เห็นไหมครับ ที่เราออกแบบไว้ระยะห่าง ของช่องไฟนี่ก็จะประมาณหนึ่งมิลครับ เพราะว่าเราใช้ฝาหน้าเนี่ย ฝาหลังเนี่ย เราใช้แผ่นหนึ่งมิลเป็น ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ อี พี นี้ บล็อกตัวเมียบล็อกตัวผู้แล้วก็แกนกลางที่เรามาเรียนรู้ด้วยกัน หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังจะเริ่มต้นเลี่ยมพระนะครับ ก็ อี พี หน้าผมจะมา พอเราได้สามตัวนี้แล้ว อี พี หน้าผมจะมา เข้าแกนพระเดินน้ำยา ตัดขอบพระแล้วก็ สอนแต่งหูพระนะครับ ให้จบใน อี พี หน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม